พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน นะครับ Peace Talk นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน นะครับซึ่งก็ในส่วนของผมนั่นก็ ออกอากาศพี่น้องดูได้2เวลา นะครับช่วงเช้านะครับนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็เป็นเวลา 9 โมง นะครับวันนี้เป็นเวลา 9 โมงครึ่ง แล้วก็อีกครั้งหนึ่งในเวลา 18.30 น.นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองห่วงเวลานะครับพี่น้องสะดวกตอนไหน ก็สามารถดูได้ในตอนนั้น และก็ระหว่างวันนั้นนะครับก็จะทยอย นะครับตามลำดับของบรรดามวลมิตรต่างๆที่จะมาร่วมนำเสนอในแนวทางหลักการง่ายๆก็คือว่า พูดอย่างไรแม่โทรทัศน์ถูกปิด สองต้องไม่มีลักษณะของการสอบรอ สามประชาชนฟังแล้ว รู้สึกได้ว่าไม่มีการทรยศประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างก็สามารถเดินหน้ากันไปได้ นะครับภายใต้ MOU ข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างสถานีกับกสทช.นะครับเพราะฉะนั้น หัวข้อข่าวอะไรต่างๆนั้น ที่สามารถหยิบยกมาอธิบายความได้ ก็จะได้ใช้โอกาสนี้ได้สนทนากับท่านทั้งหลาย และวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับในช่วงเวลาเช้า 6 โมงเช้าก็จะมีรายการข่าวนะครับของคณะสี่สาวเขาจะได้เริ่มต้นจัดนะครับข่าวเช้าข่าวค่ำ พูดได้ง่ายว่า กว่าจะถึงวันที่ 15 ครบถ้วนทุกรายการกันนะครับผังเต็มสถานีแล้วก็ค่อยพัฒนาการกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำให้สถานีแห่งนี้ทำหน้าที่ในการรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริง เป็นสถานีที่ใช้เหตุผลในทุกมิติ นะครับเป็นสถานีของการรับฟัง ความจากทุกฝ่าย นะครับเช่นว่านะครับผมดูหัวข้อข่าวเช้านี้เนี่ย นะครับ หนังสือพิมพ์มติชนนะครับฉบับวันอาทิตย์ที่ 7 กันยาหัวข้อชงสูตรใหม่ที่มานายก ร้ายพรรคสกัดโกงเอื้อพวกพ้อง นะครับเห็นไหมข่าวน่าสนใจอย่างนี้ คือผมเรียนกับพี่น้องทั้งหลายว่าท่านผู้ชมทั้งหลายว่าอย่าได้วิตก นี่ก็ถือว่าเป็นความเห็นหนึ่งนะครับที่เป็นความเห็นที่คนเสนอก็มีสิทธิที่จะนำเสนอ ถามว่าคนเสนอเป็นใคร นะครับ ซึ่งต้องเคารพระหว่างกันเนี่ยนะครับเขาก็เสนอได้เราก็เสนอได้ใครก็เสนอได้ นั่นคือ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์มหาลัยหอการค้าไทยนะครับที่ร่วมในเวทีเสวนาต่อต้านคอร์รัปชัน ที่มาเมื่อที่ ผ่านพ้นไปเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับ ได้ระบุชัดเจนว่า ควรให้การศึกษากับประชาชนในเรื่องการเลือกตั้ง โดยเฉพาะที่มาของนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องมาจากพรรคการเมืองเพราะจะส่งผลภายหลังกับการออกนโยบาย นะครับที่สามารถเอื้อผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องได้ นอกจากนี้ยังควรมีการปฏิรูปเลือกตั้งให้ประชาธิปไตยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องหมายเช่นไม่ควรสูญเสียงบประมาณในการเลือกตั้งสูงเหมือนอย่างที่ผ่านมาใช้งบประมาณทำป้ายหาเสียงป้ายรณรงค์การเลือกตั้งด้วยเงินมหาศาลแต่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ผมต้องเรียนไปยังคณบดีคณะ เศรษฐศาสตร์มหาลัยหอการค้าไทยนะครับ คือต้องเราเคารพความเห็นระหว่างกัน กรณีของนายกไม่ได้มาจากสสแต่มีการเลือกตั้ง พูดง่ายๆว่านายกรัฐมนตรีไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองนั้น ถ้าท่านอาจารย์ท่านนี้ได้มีโอกาสได้ศึกษา ก็ให้เทียบเคียงกรณีเหตุการณ์พฤษภา 2535 ซึ่งร่างรัฐธรรมนูญปี 2534 ท้ายที่สุดเป็นชนวนนำไปสู่เหตุการณ์พฤษภา ที่เรียกว่าพฤษภาทมิฬในปี 2535 ด้วยประเด็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง แต่ท่านอาจารย์มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอ นะครับคนอื่นนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นที่แตกต่าง เพราะว่าเรากำลังพูดเรื่องการปฏิรูปประเทศไทย 11 ด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้ง 11 ด้าน จะต้องถูกนำไปบรรจุอยู่ในรัฐธรรมนูญ ถึงที่มาของในแต่ละฝ่ายในแต่ละอำนาจ นะครับอย่างที่ผมได้เรียนมาหลายวันว่า เช่นมีคนไปเสนอว่า ต่อไปนี้สสไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอย่างเดียวควรจะมีสสมาจากการแต่งตั้งด้วย ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ถอยหลังกลับไปหมด นะครับด้วยความเชื่อจะโดยอะไรก็ตามเถอะนะครับว่าถ้าเสนอมาแล้วในบรรยากาศแบบนี้เนี่ยจะได้รับการตอบสนองแต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้เราจะได้ช่วยกันคิดว่าเราต้องการให้ประเทศไทยต่อไปนั้น อำนาจหน้าที่ของพลเมืองอำนาจของประชาชนนะครับในวันนะครับที่ได้เวลาของประชาธิปไตยนั้น เราต้องการให้เกิดโฉมหน้านายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นออกกันมาอย่างไร นะครับบางคนอธิบายความกันง่ายๆว่า ถ้าแต่งตั้งครึ่งเลือกตั้งครึ่งสสเนี่ยนะครับนั่นก็คือว่านะครับใครได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเสียงบวกกับแต่งตั้งเข้าไป ก็สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ คือคิดได้นะครับในเวลาที่ใช้ความคิด แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นยังมีหนทางเส้นทางยาวนานนะครับและก็เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม ทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ก็เราต้องฟังความคิดเห็นกันทุกฝ่าย นะครับและต้อง ดีใจว่าเมื่อมีข้อเสนอกันอย่างนี้นะครับก็เป็นโจทย์วางขึ้นนะครับในสังคมไทยว่าเอาต่อไปนี้เรา นะครับวางกติกาว่านายกต้องไม่ได้มาจากพรรคการเมือง นะครับซึ่งเราก็คงจะแลเห็นเนี่ยนะครับเช่นในสมัยรัฐบาลของพลเอกเปรมติลสุรานนท์เนี่ยนะครับ8 ปีของการเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่สังกัดพรรคการเมืองและพรรคการเมืองก็ไปให้การสนับสนุน นี่คือบรรยากาศที่เราได้ผ่านพ้นเพราะฉะนั้นข้อเสนอเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อเสนอเรื่องใหม่ นะครับปลายสมัยของพลเอกเปรมติลสุรานนท์นั้น ก็มีการไปเรียกร้องนะครับให้นายกมาจากการเลือกตั้ง ดังนั้นเนี่ยนะครับพลเอกเปรมก็จึงประกาศว่าผมพอแล้วเนี่ยนะครับและก็หลังจากนั้นพลเอกชาติชายชุนวันก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้เป็นสิ่งใหม่นะครับของประเทศไทยเลยในการข้อเสนอ ส่วนเนี่ยนะครับว่านักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งเข้าไปนั้น จะต้องออกแบบออกกติกาอย่างไรในสนามการเลือกตั้งนี่เป็นเรื่องที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งและเวทีปฏิรูปก็ต้องช่วยกันคิดอ่านกัน เพราะว่า ถ้าต้องการการกลั่นกรองนะครับและประชาชนสามารถได้แสดงเจตนารมณ์อย่างแท้จริงนั้นเป็นเรื่องที่ทุกคนมีความต้องการกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นักการเมืองจะดีจะเลว นะครับก็อยู่ที่หนึ่งก็คืออยู่ที่ประชาชน สองก็คืออยู่ที่องค์กรที่ควบคุมดูแลการเลือกตั้ง ถ้าออกแบบกติกาและปฏิบัติอย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ไม่ใช่ไปจับอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับบอกไปเฝ้าเหมือนกันแต่ปล่อยให้ดำเนินการ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับประชาชนในพื้นที่เขาก็รู้ว่าที่มาของสสนั้นมันมาด้วยความไม่บริสุทธิ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับณขณะนี้หนทางในการเลือกตั้งนั้นเป็นเรื่องของอนาคต เนื้อความในรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นนะครับที่มีข้อเสนอนะตั้งต้นขนาดนี้ว่าต่อไปนี้ก็คือว่านายกไม่ต้องมาจากการเลือกตั้งแล้วนั้น ก็เป็นข้อเสนอหนึ่งและก็เป็นข้อเสนอที่ได้เคยถูกหยิบยกเคยมาปฏิบัตินะครับในประเทศไทยกันมาต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเวทีแลกเปลี่ยนต่างๆนะครับพอเข้าเวทีสภาปฏิรูปนะครับในเวทีที่เป็นทางการเขาก็ว่ากันไป เวทีในส่วนของภาคประชาชนเราก็ว่ากันไปนี่ก็จะเป็นสิ่งที่สวยงาม แต่ว่าพี่น้องก็อย่าได้ฟังแล้วก็เกิดความวิตกว่าจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้เวลานี้ก็ถือว่าเป็นข้อเสนอของแต่ละฝ่ายคิดกันแบบแฟร์ๆไม่ต้องไปประนามหยามเหยียดกันว่าเขาเสนอความเห็นที่แตกต่างกันกับเรานะครับฟังแล้วก็ไม่เป็นประชาธิปไตยที่ว่าและเราจะรับฟังเขาไม่ได้เราฟังได้นะครับและขณะเดียวกันเมื่อเรานำเสนอเขาก็ต้องฟังได้เหมือนกัน นี่คือหลักการนะครับในระบอบประชาธิปไตยก็คือว่าต่างคนต่างฟังกันและก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ดูว่าเสียงส่วนใหญ่เขาคิดอย่างไรกันถ้าเขาต้องการให้โฉมหน้าของประเทศไทยนั้น อำนาจเนี่ยนะครับการปกครองประเทศเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประชาชนต้องมีส่วนในการกำหนด นี่คือทัศนคติของเรา เรื่องการแบ่งแยกอำนาจเมื่อวานได้สนทนากับท่านทั้งหลาย นะครับ เราเองก็ฟังแล้วก็มันมีข้อดีอยู่ นะครับข้อเสียอาจจะมีบ้างแต่ว่าถ้ามีการแบ่งแยกอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเนี่ยนะครับ เราก็เคยใช้มาแล้วในปี 2540 แต่ไม่แบ่งไม่ขาด นะครับปี 2540 นะครับสสเป็นรัฐมนตรีไม่ได้มีตำแหน่งเดียวนะครับที่ต้องมาจากสส ในฝ่ายบริหารคือตัวนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรี